ค่ะก็สวัสดีน้องๆนะคะในเช้าวันอาทิตย์กับพี่กุ้งนะคะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็วันนี้หลังจากที่พี่กุ้งสอนบทเรียนรวีไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอ่าบุตรน้อยที่หลงหายแล้วก็เรื่องของนางรูธลูกสะใภ้นะคะคุณยศกตัญญูนะคะน้องๆวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะคะแต่พี่กุ้งจะบอกไว้ก่อนว่า เกี่ยวกับสถานการณ์ภัยพิบัติตอนนี้นะคะที่คล้ายๆที่ตอนนี้ถ้าในเชียงใหม่เรานะคะก็กำลังเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมใช่ไหมถ้าพูดถึงภัยพิบัตินะคะน้องๆจะนึกถึงเรื่องราวของอะไรบ้างในพระคัมภีร์นะคะน้องๆนี่คือเกริ่นๆที่พี่กุ้งอยากจะแบ่งปันแล้วก็เล่าให้น้องๆฟังแล้วก็เรียนรวีด้วยกันนะคะน้องๆในวันนี้ แต่ก่อนที่จะมาเล่าเรื่องนะคะน้องๆก็วันนี้ก็พี่กุ้งก็มีข้อท่องจำนะคะอยู่ในพระธรรมอพยพบทที่สิบห้าข้อสองนะคะบอกกับเราไว้ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยให้ข้าพเจ้ารอดนะคะพระองค์นี่แหละเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระองค์นะคะอีกรอบหนึ่งนะคะอพยพบทที่สิบห้าข้อสองนะคะกล่าวไว้ว่าพระเจ้านะคะทรงเป็น ผู้ช่วยให้ข้าพเจ้ารอดพระองค์นี่แหละเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระองค์อาเมนด้วยกันนะคะนี่คือข้อท่องจำในบทเรียนวันนี้นะคะน้องๆและพี่กุ้งก็มีเรื่องเล่าก่อนที่จะเข้าเรื่องในเรื่องราวของพระคัมภีร์นะคะก็มีเรื่องเล่าเปรียบเทียบอยู่เรื่องหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าชุมนุมเรื่องจริงนะคะมามาฟังกันเลยนะคะทูตอเมริกันคนหนึ่งแรกนะที่เข้ามาทำสัญญาค้าขายกับรัฐบาลไทยก็คือเอสมันโรเบิร์ตนะคะน้องๆเมื่อประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปีแล้วมาแล้วนะคะเมื่อพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าปีนะคะ รัฐบาลไทยต้อนรับขับสู้นะคะท่านทูตและคณะผู้ติดตามอีกสิบห้าคนอย่างดีจัดแจงที่พักและส่งข้าวอาหาร ส่งข้าวปลาอาหารน้ำมันรวมถึงนมสดให้แก่ท่านทูตทุกๆวันมิได้ขาดเลยนะคะแถมยังให้เงินอีกวันละหกบาทเพื่อใช้จ่ายนะคะหกเงินหกบาทในสมัยนั้นนะคะก็เป็นเงินจำนวนมากโขอยู่พอตัวนะคะสามารถจับจ่าย ซื้อของแล้วก็เลี้ยงคน สิบห้าคนอย่างเหลือเฟือที่ทีเดียวเลยนะคะน้องๆหลังจากนั้นนะคะท่านทูตแล้วก็ผู้ติดตามนะคะได้เดินทางโดยเรือต่อไปยังประเทศเวียดนามนะคะเพื่อจะไปทำสัญญาค้าขายกับคนยวนอืมแต่พวกขุนนางกลับไม่อนุญาตให้เขาเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินของพวกเขานะคะเพราะเห็นว่าเอสมันเป็นคนสันอ่าเป็นคนสามัญไม่มีวันอ่าไม่มีวันนะนะคะอืมไม่มีอ่ายศศักดิ์อ่านำหน้าชื่อทูตอเมริกันจึงต้องลงเรือออกจากเวียดนามด้วยความผิดหวังนะคะน้องๆต่อมาเขาคิดอุบายได้ว่าคนยวนเห็นแก่ยศ ยศถาบรรดาศักดิ์เนาะเรื่องมียศนำหน้าหรือต่อท้ายนะคะดังนั้นเขาจึงส่งสารจดหมายจากรัฐบาลสหรัฐเนาะแล้วใส่ยศประดับชื่อของเขาและคณะอย่างหรูหรายาวเหยียดเลย เนื่องจากในประเทศสหรัฐนะคะนั้นไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะเนาะและไม่มีการให้ยศถาบรรดาศักดิ์นะคะเหมือนชาวอังกฤษแต่อย่างใดอืมยศที่เขาเพิ่มลงในชื่อเหล่านั้นล้วนเป็นที่เอามาจากชื่อถนนนั่นเองชื่อแม่น้ำนั่นเองภูเขาลำธารทั้งนั้นนะคะถ้าเทียบกับภาษาไทยก็อาจจะเข้ากับทำนอง เจ้าแห่งสุขุมวิทนะคะ มหาแห่ง ชัยสรภูมินั่นเองเออหรือเท้าดอยอินทนนท์อะไรทำนองนี้นะคะน้องๆปรากฏว่าอุบายของท่านทูตก็สำเร็จเนาะพอท่านเดินทางเข้าไปเวียดนามอีกครั้งนะคะก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีอ่าและก็ได้เข้าเฝ้ากษัตริย์แล้วก็ทำสัญญาณเป็นที่เรียบร้อยนะคะทูตที่เข้าไปทำสัญญาณการค้านะคะนำความเจริญรุ่งเรืองนะคะให้กับประเทศแน่นอนคงได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีใช่ไหมแต่โมเสสและอาโรนทูตที่พระเจ้าส่งไปอียิปต์เพื่อต่อรองให้ฟาโรห์ปล่อยทาสชาวอิสราเอลออกจากประเทศน้องๆคิดว่าเขาจะได้รับการต้อนรับแบบไหนมาฟังกันเลยนะคะน้องๆก่อนอื่นเราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะคะโมทนาสรรเสริญข้าแต่พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เจ้าค่ะลูกทั้งหลายขอสรรเสริญพระองค์พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรักพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ไม่มีพระอื่นใดมาเปรียบเทียบได้พระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระองค์สำหรับเรื่องราวบทพระคัมภีร์ในวันนี้ที่จะมาสอนให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายกับน้องๆทั้งหลายในที่อย่างนี้ที่ได้เข้ามาเรียนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรที่จะเติบโตไปฝ่ายจิตวิญญาณพร้อมๆกันพระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์ก็ต้องการฝ่ายจิตวิญญาณเพื่อที่จะมาเลี้ยงกับน้องๆด้วยเช่นกันขอพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาและอวยพรน้องๆทุกคนที่เข้ามาฟังที่เข้ามาเรียนรู้ขอให้เติบโตขึ้นอยู่ในทางของพระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะก็พี่กุ้งก็จะเล่าเรื่องจากพระคัมภีร์ให้น้องๆฟังนะคะมาเรามาดูภาพที่หนึ่งกันเลยนะคะภาพนี้นะคะในเวลานั้นโมเสสอายุได้แปดปีนะคะและอาโรนอายุได้แปดสิบสามปีนะคะแปดสิบสามปีก็ห่างกันเยอะเนาะอ๋อแปดสิบปีกับแปดสิบสามปีขอโทษค่ะไม่ใช่แปดปีเนาะโมเสสและอาโรนนะคะพากันไปเข้าเฝ้านะคะฟาโรห์เพื่อขอให้ชนชาติอิสราเอลไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อจะไปถวายสัตวบูชาแด่พระเจ้าพระเยโฮวาสักสามวันตามที่พระเจ้าตรัสกับโมเสสแต่ฟาโรห์กล่าวว่าพระเยโฮวาเป็นผู้ใดเล่าที่เราจะต้องฟังคำของพระองค์แล้วก็ปล่อยคนอิสราเอลไป ในประเทศอียิปต์นะคะมีความเชื่อว่ากษัตริย์ฟาโรห์เป็นเทพเจ้าหรือว่าพระเจ้าองค์หนึ่งโมเสสนะคะจึงสั่งให้อาโรนโยนไม้เท้านะคะต่อหน้าฟาโรห์ไม้เท้านั้นก็กลายเป็น งูนะคะฝ่ายฟาโรห์จึงเรียกพวกนักปราชญ์แล้วก็นักวิทยาคมนะคะชาวอียิปต์มานะคะโยนไม้เท้าอ่ามานะคะพวกเขาใช้มายากลเช่นกันนะคะโยนไม้เท้าของพวกเขาลงบนพื้นและก็กลายเป็นงูเช่นกันแต่ไม้เท้าของอาโรนนะคะกลับกลืนงูเหล่านั้นเสียทั้งหมดเลย ถึงกระนั้นนะคะพระทัยของฟาโรห์นะคะก็ยังแข็งกระด้างแล้วก็ไม่เชื่อฟังเขาทั้งสองตามที่พระเจ้าได้บอกแก่โมเสสก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าพระทัยของฟาโรห์จะแข็งกระด้างและก็ไม่เชื่อสิ่งที่เขาเห็นหรือได้ยินนั่นเองน้องๆครับพระทัยฟาโรห์แข็งกระด้างแล้วก็มีรับสั่งให้ตั้งแต่นี้ต่อไปนะคะว่านายงานอ้าม นายงานชาวอียิปต์อย่าให้ฟางแก่พวกทาสชาวฮีบรูแต่ให้พวกเขาไปหาเศษฟางเองเพื่อมาทำอิฐแล้วก็จะต้องทำอิฐให้ได้จำนวนเท่าที่กำหนดไว้นะคะชาวอิสราเอลก็ตรากตรำนะคะแสนสาหัส เมื่องานไม่เสร็จตามที่กำหนดนะคะนายกองผู้คุมชาวฮีบรูนะคะก็ถูกเฆี่ยนตีทำให้พวกเขาบ่นต่อว่าโมเสสนะคะที่เป็นสาเหตุของความวุ่นวายครั้งนี้ มาเรามาดูภาพกันที่สองนะคะน้องๆภาพนี้นะคะพระเจ้าก็สั่งให้โมเสสไปเข้าเฝ้าฟาโรห์อีกครั้งและกล่าวแก่พระองค์ว่าพระเจ้าของชาวฮีบรูตรัสว่าจงปล่อยประชากรของเราไปนมัสการ เราในถิ่นทุรกันดารแล้วอาโรนนะคะจึงใช้ไม้เท้าชี้ไปเหนือน้ำอ่าเหนือแม่น้ำไนล์นะคะเหนือลำคลองบึงแล้วก็สระน้ำน้ำจึงกลายเป็นเลือดนะคะเป็นภัยพิบัติครั้งที่หนึ่งนะคะน้องๆทั่วแผ่นดินอียิปต์เลยแต่ฟาโรห์กลับไม่สนใจแล้วก็มีใจแข็งกระด้างเหมือนเดิมนะคะจนเวลาผ่านไปเจ็ดวันโมเสสนะคะจึงมาเข้าเฝ้าฟาโรห์อีกครั้งเพื่อให้ฟาโรห์ปล่อยชาวอิสราเอลไปนมัสการพระเจ้าในถิ่นทุรกันดารมิฉะนั้นพระเจ้าจะให้มีฝูงกบก็คือภัยพิบัติครั้งที่สองนั่นเองนะคะขึ้นมารังควานทั่วแผ่นดินและอาโรนก็เหยียดไม้เท้าออกฝูงกบขึ้นมาบนแผ่นดินเต็มไปทั้งแม่น้ำมาอยู่ในวัง เข้ามาในวังในห้องนอนในบ้านเรือนในเตาปิ้งขนมและในอ่างขยำแป้งนะคะน้องๆประชาชนต่างพากันเดือดร้อนใหญ่เลยเดือดกันหมดเลยนะคะฟาโรห์จึงบอกให้โมเสสวิงวอนต่อพระเจ้าให้ฝูงกบไปเสียจากแผ่นดินแล้วพระองค์จะยอมปล่อยชาวอิสราเอลไป แต่เมื่อพระเจ้าให้ฝูงกบตายเกลื่อนทั่วแผ่นดินแล้วนะคะ ความเดือดร้อนของประชาชนก็บรรเทาลง พระทัยของฟาโรห์กลับแข็งกระด้างขึ้นอีกนะคะน้องๆ แล้วก็ไม่ยอมปล่อยชนชาติอิสราเอลอิสราเอลไป น้องๆคะ ไปแล้วกี่ภัยพิบัติคะ อ่า มาฟังกันต่อนะคะ หลังจากนั้นพระเจ้าก็ใช้โมเสสแล้วก็อาโรนนะคะทำให้เกิดภัยพิบัติอ่าภัยพิบัติจากลิ้น ไม่ใช่ลิ้นแบบนี้นะคะ จากลิ้นตัวลิ้นเดี๋ยวพี่กุ้งจะสัมภาษณ์ไปดูนะคะ ภัยพิบัติเป็นครั้งที่สามนะคะ มาตอมมนุษย์แล้วก็สัตว์ทั่วแผ่นดินนะคะ ภัยพิบัติจากฝูงเหลือบนะคะอ่าภัยพิบัตินี้เป็นภัยพิบัติที่สี่นะคะน้องๆ ขนาดยักษ์เข้าไปในพระราชวังบ้านเรือนทั่วแผ่นดินอียิปต์นะคะ อืม ยกเว้นเมืองโกเชน บริเวณที่ชาวอิสราเอลอาศัยอยู่เท่านั้นนะคะ ที่ไม่ได้รับความเดือดร้อนครั้งนี้โรคระบาดร้ายแรงเกิดกับฝูงสัตว์ของชาวอียิปต์นะคะ แต่พระหัตถ์ของพระเจ้าปกป้องสัตว์ของชาวอิสราเอลไม่ให้เกิดความเสียหายแต่อย่างใดเลย ภัยพิบัติที่ห้านะคะก็คือภัยพิบัติจากฝี ฝอฟึ่งสระอีนะคะ ฝออ๋อไม่ใช่ฝอฝาสระอีฝีอ่าภัยพิบัติจากฝีนะคะ เป็นภัยพิบัติที่ห้าโดยให้โมเสสกำเขม่าจากเตาซัดไปในอากาศต่อหน้าฟาโรห์นะคะเขม่าเหล่านั้นนะคะทำให้ฝีแตกลามไปทั่วทั้งตัวคนแล้วก็สัตว์นะคะอ่าภัยพิบัติที่หกก็คือภัยพิบัติที่เกิดจากลูกเห็บนะคะน้องๆที่ตกลงมาทั่วแผ่นดินอียิปต์บนมนุษย์ บนสัตว์ บนผัก แล้วก็หญ้าไม่ว่าอะไรที่อยู่ในทุ่งนาไม่มีที่กำบังก็ถูกลูกเห็บทำลายเสียสิ้นนะคะน้องๆเว้นแต่เมืองโกเชนหาได้มีลูกเห็บตกไม่เลยนะคะก็คือไม่มีเลยนะคะหลังจากนั้นพระเจ้าก็ทำให้เกิดฝูงตั๊กแตนนะคะถ้าเป็นพวกเราคงจับกินแล้วกันนะแต่สมัยนั้นคงกินไม่ไหวนะคะเป็นฝูงตั๊กแตนนะคะเป็นภัยที่เจ็ดนะคะน้องๆเข้ามาในอียิปต์มากมายจนไม่เห็นแผ่นดินนะคะสิ่งที่หลงเหลือจากความเสียหายของลูกเห็บตั๊กแตนเหล่านั้นนะคะก็กินเสียสิ้นอ่าแล้วพระเจ้าก็ให้โมเสสชูมือขึ้นบนท้องฟ้านะคะอืมก็เกิดความมืดทุบมืดทึบทั่วแผ่นดินนะคะเป็นภัยพิบัติที่เก้าแล้วนะคะตลอดสามวันนี้นะคะน้องๆอืมจนพวกเขามองไม่เห็นและก็ไม่มีใครนะคะลุกไปทำอะไรที่ไหนเลยตลอดสามวันอืมแต่ชาวอีอ่าแต่ชาวอิสราเอลนะคะกลับมีแสงสว่างในที่พักของพวกเขานะคะน้องๆพระเจ้านะคะให้เกิดภัยพิบัติครั้งแล้วครั้งเล่าและพระหัตถ์ พระหัตถ์และความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะก็เป็นที่ประจักษ์แก่คนทั้งหลายแม้แต่นักวิทยาคมนักนักปราชญ์ชาวอียิปต์ก็ต้องยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นมาจากพระเจ้าเที่ยงแท้แต่ถึงกระนั้นนะคะฟาโรห์ก็ยังมีอะไรเอ่ยมีใจที่แข็งกระด้างไม่ยอมปล่อยชาวอิสราเอลไป มาค่ะเรามาดูภาพที่สามกันดังนั้นนะคะพระเจ้าจึงมีคำสั่งให้ชาวอิสราเอลทั้งหลายให้นับเดือนนิสานก็คือตรงกับเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนนะคะในปฏิทินปัจจุบันนั่นเอง <coughs> เป็นเดือนแรกในปีใหม่ของพวกเขานะคะน้องๆเพราะจะเป็นเดือนที่พระเจ้าปลดปล่อยพวกเขาให้เป็นไทยจากอียิปต์โดยพระเจ้าสั่งให้ผู้ชายทุกคนเลือกลูกแกะหรือว่าลูกแพะที่ไม่มีตำหนิ ครอบครัวนะคะละตัว ฆ่าลูกแกะนั้นแล้วนำเลือดทาไว้ที่ด้านบนและข้างวงกบประตูเรือนที่เขาอาศัยอยู่นั้น อืมในคืนวันนั้นนะคะอ่า ให้เขากินเนื้อปิ้งและขนมปังไร้เชื้อและผักขมนะคะอ่าและให้พวกเขานะคะแต่งตัวคาดเอวสวมรองเท้าถือไม้เท้าไว้และรีบกินอาหารโดยเร็วอืมงานเลี้ยงนี้นะคะให้ถือเป็นสิ่งที่ชาวอิสราเอลและลูกหลานของเขาต้องถือปฏิบัติกันเรียกว่าพิธีปัสกาซึ่งแปลว่าการผ่านเว้นอืมก็คือ ผ่านไปบ้านหลังนี้ผ่านไปปลอดภัยไปนะซึ่งมีความหมายเป็นการถวายสัตวบูชาปัสกาแด่พระเจ้านั่นเองนะคะน้องๆเพราะว่าพระองค์ทรงผ่านเว้นบ้านของชนชาติอิสราเอลในอียิปต์ก็คือว่าชนชาติพี่น้องชาวอิสราเอลที่อยู่ในประเทศอียิปต์นะคะก็จะโดนผ่านพ้นไปไม่โดนทำร้ายนะคะเมื่อพระองค์ทรงประหารคนอียิปต์แล้วแต่ไว้ชีวิตครอบครัวของชาวอิสราเอลทั้งหลายเลยนะคะเห็นไหมคะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่มากเลยมาพระเจ้าทรงรักพี่น้องทรงรักเราทุกคนนะคะน้องๆแล้วเราจะไม่รักพระเจ้าได้อย่างไรใช่ไหมเรารักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราก่อนมาเรามาดูภาพที่สี่กันนะคะในเวลาเที่ยงคืนนั่นเองพระเจ้านะคะทรงประหารบุตรหัวปีทุกคนในประเทศอียิปต์และผ่านเว้นบ้านเรือนที่มีเลือดทาไว้ที่ประตูข้างบน และก็วางวงกบทั้งประตูทั้งสองข้างนะคะฟาโรห์กับข้าราชการและชาวอียิปต์ทั่วแผ่นดินต่างพากันร้องไห้คร่ำครวญด้วยไม่มีบ้านหลังไหนเลยที่ไม่มีคนตายหลังจากนั้นนะคะฟาโรห์ก็ยอมปล่อยชนชาติอิสราเอลพร้อมกับฝูงโค แพะแกะไปนมัสการพระเจ้านะคะ แถมชาวอียิปต์ยังให้เครื่องเงินนะคะ เครื่องทอง เครื่องนุ่งห่ม แก่ชาวอียิปต์ตามที่พระเจ้าตรัสไว้กับโมเสสที่พุ่มไม้นั่นเองนะคะ เมื่อโมเสสนำชนชาติอิสราเอลเดินออกจากอียิปต์นะคะ นับผู้ชายได้ หกแสน คน เมื่อรวมทั้งผู้หญิงและเด็กอาจจะนับได้ถึง สองล้านคนเลยทีเดียวน้องๆคะ ค่ะ พี่กุ้งขอขออนุญาตนั่งหน่อยนะคะ ทำงานวันนี้ก็ เอ่อ ทำงานเมื่อวานก็ เอ่อ ยืนทั้งวันเนาะ ก็ขออนุญาตนั่งนะคะ มาเรามาดูต่อกันเลยนะ แผนการแห่งความรอดนะคะ น้องๆ ปัสกานะคะ หรือการผันเว้นที่พระเจ้าช่วยปลดปล่อยนะคะ ปล่อยชนชาติอิสราเอล โดยเลือดที่ทาบนวงกบประตูนี้นะคะ น้องๆ เป็นภาพจำลองถึงแผนการไถ่ของพระเจ้าต่อมวลมนุษยชาตินะคะ ผ่านทางพระโลหิตที่ไหลออกจากร่างกายของใครคะ ของพระเยซูพระผู้ไถ่ถาวรนั่นเอง ซึ่งอยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่เก้าข้อยี่สิบสองนะคะ ถ้าไม่มีโลหิตไหลออกแล้วก็จะไม่มีการอภัยบาปเลย ที่ได้ปลดปล่อยผู้เชื่อทุกคนนะคะ ให้หลุดพ้นจากการเป็นทาสของความบาป สู่อิสรภาพในการนมัสการ และมีความสัมพันธภาพกับพระเจ้าองค์เที่ยงแท้แต่องค์เดียวนะคะน้องๆ มาเรามาดูภาพที่ห้านะคะ เกี่ยวกับ ข้องกับพระคัมภีร์เกี่ยวกับข้องกับเกี่ยวข้องกับน้องๆอย่างไรนะคะ มาฟังกันเลย ภาพที่ห้านะคะ เมื่อพระเจ้าให้พระเยซูคริสต์นะคะ มาตายบนไม้กางเขนเนาะ แล้วก็ฟื้นคืนมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งนะคะ เพื่อไถ่คนบาปทั้งหลายให้รอดพ้นจากความตาย เหตุการณ์สำคัญนี้นะคะ เกิดขึ้นหลังจากเทศกาลปัสกาเพียงไม่กี่วันเองนะคะน้องๆ ในเมืองไทยเราก็มีการเฉลิมฉลองเริ่มต้นปีใหม่เช่นกันในเดือนเมษายนเนาะ การเริ่มต้นปีใหม่จะไม่มีความหมายอะไรเลยนะคะ หากชีวิตของน้องยังไม่ได้เริ่มต้นกับใครคะ กับพระเจ้าเนาะ ชีวิตของน้องก็เหมือนกับชาวอิสราเอลที่ตกเป็นทาส ทาสของความบาป และน้องก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ให้หลุดพ้นจากการเป็นทาสนั้นได้นะคะ นอกเสียจากน้องจะเชื่อแล้วก็วางใจในพระเยซูที่เป็นเหมือนลูกแกะที่ถูกฆ่าและเลือดของพระองค์ก็ปกป้องชีวิตของน้องจากการพิพากษาของพระเจ้า เมื่อน้องเชื่อแล้วก็วางใจในพระเยซูนะคะ พระเจ้าก็จะช่วยให้น้องได้รับอิสระและชีวิตใหม่ที่พระเจ้าสัญญาแก่ผู้เชื่อทุกคนอาเมน นี่ถ้าเราได้อยู่ใกล้ๆกันนะคะน้องๆเราก็จะมีทั้งเกมมีทั้งกิจกรรมนะคะน้องๆแต่เนื่องด้วยว่าเราไม่ได้สามารถที่จะมารวมตัวกันได้ในวันอาทิตย์นะคะบางครั้งบางครอบครัวน้องๆก็จะต้องไปโบสถ์ใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่พาไปเนาะแต่ก่อนที่เราจะมีคำถามทบทวนนะคะพี่กุ้งก็อยากจะทบทวนข้อท่องจำในวันนี้นะคะอยู่ในอพยพบทที่สิบห้าข้อสองนะคะพระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยให้ข้าพเจ้ารอดพระองค์นี่แหละเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระองค์จำไม่ขึ้นใจนะคะพระเจ้าเป็นผู้ผู้ช่วยให้รอดนะคะเราจะต้องสรรเสริญพระองค์แต่เพียงผู้เดียวนะคะไม่มีพระองค์ไหนจะยิ่งใหญ่เท่ากับพระเจ้าของเรานะคะน้องๆก็เรื่องที่พี่กุ้งเล่าในวันนี้นะคะน้องๆก็อยู่ในพระธรรมอพยพบทที่ห้าน้องๆที่สามารถเข้าไป search ไปอ่านได้นะคะน้องๆสำหรับน้องๆที่มีโทรศัพท์ส่วนตัวหรือว่ามีพระคัมภีร์ไว้อ่านนะคะน้องๆก็อาจจะได้รับรู้ว่าเออภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้นก่อนทบทวนอีกครั้งนึงนะคะเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมีภัยพิบัติอ่าใครใช้โมเสสกับอาโรนไปนะคะอะไรอย่างนี้น้องๆจะได้รู้นะคะอ่ะแล้วเมื่อเราเรียนกันแล้วพี่กุ้งก็มีคำถามสำหรับน้องๆคนเก่งของพี่กุ้งนะคะน้องๆข้อหนึ่งพี่กุ้งอยากจะถามว่าเมื่อพระเจ้าทำการอัศจรรย์ต่อหน้าฟาโรห์น้องสังเกตเห็นไหมว่าพวกนักวิทยาคมก็ทำสิ่งที่เกิดเกินธรรมชาติได้เหมือนกันน้องคิดว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเรื่องมหิทธิฤทธิ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะอ่าอย่างเช่นผีมารซาตานชั่วและนักมายากลก็สามารถทำสิ่งเหนือธรรมชาติได้หลายอย่างเหมือนกันใช่ไหมคะแต่พระเจ้าองค์เที่ยงแท้นะคะมีฤทธิ์มีอำนาจวิญญาณทั้งหลายนะคะเหนืออ่าผีปีศาจทั้งหลายแล้วในที่สุดฤทธิ์อำนาจอื่นๆก็ถูกเปรียบเทียบกับฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าไม่ได้นะคะน้องๆนี่คือสิ่งที่ไม่อยากให้เป็นคำถามเลยอะเอาเอาเป็นว่าบอกกับน้องๆแล้วกันนะคะอ่าคำถามข้อหนึ่งนะคะเมื่อกี้ขอไม่เป็นคำถามแล้วกันคำถามข้อหนึ่งพี่กุ้งถามว่ามีภัยพิบัติอะไรบ้างที่พระเจ้าทำให้เกิดในประเทศอียิปต์เนื่องจากฟาโรห์มีใจที่แข็งกระด้างนะคะอ่ะมีภัยพิบัติอะไรมั่งนะคะข้อสองถามว่าภัยพิบัติที่ร้ายแรงที่สุดคืออะไรนะคะอืมข้อสามนะคะถามว่าการผ่านเว้นหรือปัสกาในครั้งนั้นเป็นภาพจำลองถึงเหตุการณ์อะไรที่จะตามมาภายหลังอียากไปหรือเปล่าเนาะก็ความรอดนั่นเองนะคะพี่กุ้งเฉลยให้แล้วกันแต่น้องๆตอบแล้วกันการผ่านเว้นหรือปัสกาในนั้นเป็นภาพจำลองหมายถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูนะคะจะมาถูกตรึงบนไม้กางเขนเพื่อเรานะคะให้ตอบอย่างนี้นะอืมแค่นี้ก็พอนะคะสามข้อตอบกันเข้ามาแล้วก็เรื่องเล่าก็จบไปแล้วนะคะแต่ถ้าน้องไปอ่านอีกนะคะเป็นเรื่องที่สนุกนะคะเรื่องเรื่องนี้นะคะเราได้เห็นว่าฟาโรห์แข็งกระด้างกับพระเจ้ามากเพียงใดนะคะเราเกิดอะไรต่อหลังจากที่ ฟาโรห์นะคะปล่อยชนชาติอิสราเอลไปแล้วนะคะเออนั่นแหละเป็นเรื่องที่สนุกมากเลยแต่ ในเมื่อบทเรียนมาถึงแค่นี้ก็น้องๆก็รับรู้แค่นี้นะคะถ้ามี เรื่องเล่าต่อไปพี่กุ้งก็จะมาต่อได้อีกนะคะน้องๆวันนี้สิ่งที่น้องได้เรียนรู้ไปนะคะอยากจะบอกกับน้องๆว่าสิ่งที่น้องที่จะได้ก็คือว่า น้องได้เห็นว่าวันปัสกาเป็นภาพจำลองของแผนการ นะคะถ่ายทรงไถ่ที่พระเจ้ามีต่อมนุษย์ทุกคนผ่านทางการตายและโลหิตของพระเยซูคริสต์มันคล้ายๆเหมือนคำตอบเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็เมื่อน้องกลับบ้านไปวันนี้สิ่งที่น้องก็จะได้ก็คือเข้าใจว่าน้องไม่สามารถหลุดพ้นจากการเป็นทาสบาปด้วยตัวเองได้นะคะ อ่าแล้วสิ่งที่น้องกลับบ้านไปวันนี้จากการเรียนรู้แล้วน้องก็จะได้ว่าน้องก็จะได้เชื่อแล้วก็วางใจในพระเยซูผู้เป็นพระเจ้าอ่าผู้เป็นหนทางเดียวที่จะช่วยให้น้องพ้นจากโทษของบาปนั่นเองขอบคุณพระเจ้านะคะอธิษฐานด้วยกันสรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญโมทนาขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์พระเยซูคริสต์ที่ลงมาไถ่บาปเราตายเพื่อเราบนไม้กางเขนเราไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากความผิดบาปได้แต่เมื่อเรามีพระเยซูคริสต์แล้วความบาปของเราหลุดหายไปขอบคุณพระเจ้าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเหนือสิ่งใดที่เราไม่สามารถ คิดถึงหรือว่าทำด้วยตัวเองขอบคุณองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอพระเจ้าทรงปลดปล่อยความผิดบาปของเราทั้งหลายที่อยู่ในที่แห่งนี้สิ่งใดไม่ว่าจะเป็นความคิดการกระทำและคำพูดถ้าเราทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องถูกตามน้ำพระทัยของพระเจ้าโปรดเมตตาให้อภัยด้วย เรื่องต่างๆมากมายในชีวิตของเราก็ขอให้อยู่ในทางของพระเจ้าขอให้เรามีพระเจ้าเป็นจุดศูนย์กลางในชีวิตของพวกเราทุกๆคนเรามอบน้องๆมอบพระมอบตัวของข้าพระองค์เองมอบพี่ๆมอบงานมอบผู้รับใช้มอบทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ด้วยเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน แล้วพี่กุ้งก็มีเพลงหนึ่งเพลงที่อยากจะชวนน้องๆสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะ พี่กุ้งเป็นคนที่ร้องเพลงไม่เพราะแต่อยากจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยบทเพลงนี้นะคะน้องๆให้เรามาร้องด้วยกันนะคะน้องๆ มองที่พระองค์นะคะให้เรามองที่พระองค์เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ มองเราเราก็ต้องมองพระองค์ให้พระองค์เป็นจุดศูนย์กลางในเรื่องของชีวิตของเรานะคะน้องๆอะไรที่มาทำให้เรามีปัญหาในชีวิตอย่าไปสนใจอ่ะมองที่พระเจ้าอย่างเดียวนะคะเขาอยู่ ข้างๆทาง มีภูเขากั้นขวาง ให้ข้ามไป ถนนยังอยู่ ที่แสนไกล มองด้วยตาอาจมีแค่ ได้ได้ยินเสียงพระองค์ ทรงเรียกมา ให้ข้าย้อนกลับมา เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นที่พระองค์ ทั้งหัวใจ สายตาข้าอยู่ที่พระองค์ มองที่พระองค์นะคะ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ แม้เส้นทางน่ากลัวเพียงใด ให้ไว้วางใจในพระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ สันติสุขครอบครองในใจ ให้ข้ามองไปที่พระองค์ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ